สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อ้าว skill เปิดนะครับ King Grace ก็ วันนี้เราจะมาเปิด กล่องที่ชื่อว่า OPB นะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่เซิร์ฟจริงนะ อยู่เซิร์ฟเถื่อน แต่จะมาจะมาทดสอบให้ดูว่า ไอ้กล่อง OPB ที่เขาเปิดนักเปิดหนานี่มันมีอะไรกันบ้าง อันนี้ donate นะฮะ donate ขอบคุณ donate นะครับ ที่ให้มาร้อยกล่อง ดู donate donate เปิดเปิดโชว์ เอานะ เออผมจะเอาไว้ที่ตัว O แล้วกันนะ นี่ได้ทางมา เซิร์ฟนี้หาเงิน M ยาก ไม่บอก เก็บของกันขออนุญาตนะขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่ง โอเค เอาละฮะผมจะเปิด ทีละ ทีละเต็ม <laughs> ทีละมันเต็มดีกว่า เอานะฮะ ทีร้อยยี่สิบสาม ทิ้งไปทิ้งไปไอศครีมดอกครึ่ง ไม้ผีเดดบัน เดดบันเก็บไว้ก็ได้ กิฟบ็อกนะฮะเปิดได้ steel ครับเอามาทำไม ทิ้งไป โหดมากครับของ ได้ตุ๊กตาโอซีมานะฮะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ เอาให้มอลล็อกเต็มไปด้วย เขาบ่นแรงเขานะวันนั้นเฮ้ยนี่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  ทำให้มันนำโชคนะฮะจริงผมว่าไม่เชื่อหรอก ถือไว้เป็นเคส ต่อนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันเปิดดูที่ ช่องนี้ไปเลยเอามาแล้วนะอ้าว hat hat กับ accessory มาฮะอาจจะเป็นไปก็ได้นะฮะ วันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ เปิดเลยหนึ่งรอบโอ้โห งานหยาบครับ <laughs> ในนี้ เฮ้ย <laughs> ได้ไป <laughs> เย่ นี่นะ ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งหนึ่งอย่างเลยนะ ร้อยห้าสิบกล่องไม่ได้อะไรเลยนะ โดเนทเราบอกมาอย่างนี้ ได้หมวกบันด้า เอาตาย <laughs> ได้ยาแอร์ นั่นไง ไอของที่โยนทิ้งไม่ได้หำเอ้ย เอ้ย ได้ มิลเลอร์ชิลนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่ ริบบอนรู ก็โอเคนะของรอบนี้ไม่ได้ ทุเรศอะไร แค่เหนื่อยใจนิดหน่อย งำงำงำต่อนะฮะ อันนี้ให้ฟังเสียงอันคลาสสิกของมอลล็อกไปกันแล้วกัน ทำการแบ่งนะฮะ เอาไปเปิดใหม่ ไม่เอา เดี๋ยวเพิ่ม นี่ก็น่าเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะ แต่ของมันก็ยังอัตรา drop เท่า เซิร์ฟจริงอยู่ บางอันนะฮะ บางชิ้น กินโชว์ไปหนึ่งทีครับ การฆ่าบอสนี่เองนะฮะ ถึง drop กันขนาดนี้ โอเคเรามา อ่ะ เดี๋ยวเรา เฮ้ย มันคาร์ด เช่ารถเข็นได้ฟรี อ่ะ ต่อ ไปครับ อ้าว ลืมเปิด อันนี้ คือที่ผมนำมาเสนอเนี่ยวันนี้ โอ้โห ได้ hat เยอะมาก จะบอกว่าคุณต้องใช้สิ่งเนี้ย OPB เนี่ย มัน drop จากบอสเนี่ย เยอะขนาดไหนกว่าจะได้ของดีๆนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ธรรมดาเลย คือมันงานหยาบมากครับบอกเลย มีของที่ดีๆมีมีอะไรมั่งนะฮะ พวก Angel Wing ผมก็จำไม่ได้ว่ามันได้เปล่าจากการเปิดกล่อง เพราะว่า ผมมาเล่นนี่ก็เลิกเล่นไปนานแล้วเหมือนกัน แต่แต่ได้ไปลองได้ไปลองเซิร์ฟ เซิร์ฟของ ได้ไปลองเซิร์ฟไอริสอยู่นะฮะ ไปลงมาพักหนึ่ง เล่นไว้จ็อบห้าสิบ เฮ้ย ของหาย จะเก็บซะหน่อยโมโนเคิล มาดูกัน ได้อะไรมั่งครับ ฮูดรูนะฮะ อ่ารองเท้ารูมาก็ยัง ยังพอขายได้อาเชนทิ้งไปครับ ไวโอลิน ฟิส เครื่องประดับ โรซารี่ตันนะฮะ แมนเทิล อ่า แมนเทิลนะ ยังพอโอเคอ่ะ นี่ครับ หลอดโค้ด แหม อันน่ะ อันน่ะ ทิ้งไม่ได้ อ๋อ มันเต็ม เฮ้ย หลุดเปล่า ไม่หลุด ผมก็นึกว่าหลุดไปแล้ว ชู เจวาลิน หลอดโค้ดนะ ทิ้งไปหมดเลย เดี๋ยวผม ผมเก็บไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเผลอขาย พลาดมานี่ บันเทิงฮะ บอกเลย โดเนทผมไปละ โดเนทกำลังหัวร้อนนะ โอ้ ได้ลิฟต์ มาทำไมวะ ต่อ ทิ้งเรื่อยๆ ทิ้งเรื่อยๆ งานหยาบมาก คิดถึงมากครับเสียงนี้ เมืองนี้จะเป็นเมืองที่แออัดมาก มันก็จะมีสตาร์มอล็อกลงมาทำลายเมืองนะฮะ เป็นการอัปเดตแพท <laughs> หรือเปล่านะ จำไม่ได้ ประมาณนั้นแหละมั้ง อ่ะ ได้มาเยอะพอสมควร อันน่า ได้ตังค์แน่นอนครับ เปิดปุ๊บ โห ได้เยอะ ได้เยอะ ได้หลายหมื่นอยู่ อ่างเปา ชิลลิ่งสโตนไว้จับกิน อ่ะ เรายังไม่ดู เราเปิดต่อ โอ้โห ไว้ช็อกโกแลต เอาไปทำหมวกไว้วิงนะฮะ ในของเซิร์ฟพวกนี้ เฮ้ย hairband นะ hairband มานะ hairband นะ ได้ Angel Wing มานี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับ สำหรับการลงทุน ห้าร้อย กล่อง โอ้โห โอเคจริงเป้าวะ แม่งโคตร โคตรยากอะ่ะ แต่บางคนนี่เปิดกล้องเดียวได้มาเลยโหบางคนนี่ก็ คนนี้โคตรสุดอะ่ะผมบอกเลย ผมเคยไปดูคนเขาเปิดกล่องเอาที่ว่าคนชอบหัวร้อนกันที่เปิดได้ปีกอะ่ะ เปิดแล้วได้ปีกเงี้ย พวกบอก พวกเปิดอันแรกบอกว่าโหได้อะไรมาวะมันบอกเดี๋ยวเปิดอันนี้ผมพอละผมจะไปนอนละ เท่านั้นแหละ ได้ปีกมาเลยพวกนี้ตกใจกันเลย นี่อันนี้มันก็แบบโคตรสุดคนจริงๆ <laughs> มึงทำด้วยอะไรอะดวงของมึงเนี่ย <laughs> เว้ย ทำไมมันกระตุก มิสเตอร์สครีม เฮ้ย มันเอามาให้ดูนะ <laughs> กาก เฮ้ย หลุดหลุดปะวะ มันจะอ่า เดี๋ยวขอสักครู่นะสักครู่ อ่ะฮะ จีก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ล่าช้าไปประมาณหลายนาทีอยู่ <laughs> โอเคฮะต่อครับ ลืมลืม ลืมนะฮะ โอ้ย hairband นะแฮแฮแบนมานะครับเฮมก็มา บอกเลยงานนี้มีเจ็บเจ็บแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ งานนี้มีเจ็บ เอาโยนไม่ได้ เลือดเลดิก ดีโทเนตนะฮะ อินคูเบเตอร์ไป ต่อ อ้าวเผลอนะฮะ เทอร์แบน ตีฟโค้ดนักเกิลเชนเมลอ่า โอเคได้ได้เอาได้ของมาใส่อยู่ <laughs> โดเนทโดเนท โดเนทหัวร้อนนะฮะ วันนี้แบนนะซันเดลกาต้าน้ำแข็ง ไปต่อ อีกร้อยชิ้นนะฮะ โอ้โห หยาบมากบอกเลย หนังเสือ เอซิด ให้ ไบโอนะฮะ ก็ถือว่า ได้ไม่คุ้มเสียนะฮะได้ไปมาอันเดียวเองที่ที่ว่าดีๆเมื่อกี้ ยูนิคอร์นเซเบอร์อ่ะเออเซเบอร์อ่ะสาม โซสตับ หัวขี้นะ โคตรหยาบครับบอกเลย อยู่นี่ Battle Axe นะฮะรีรู้เอาหัวขี้ ใส่ให้แม่งดูหน่อยเอา นี่หัวขี้ ไม่จะดีใจดีไหมเนี่ย โคตรเสียใจอะฮะ ถ้าลงทุนในเซิร์ฟจริงนี่โคตรเสียใจอะ ผมบอกเลย โอ้งานหยาบมากอะ เซตอรี่มานะฮะ หมดแล้ว เปิดครั้งสุดท้ายครับล็อตซีรูทิ้งไปฮันโนลี่ทิ้งไปเกฟตันกาตา ได้ วีซ่าแฮท ไม่รูด เอ้ยเกือบกิน ถือว่า ถือว่า งานหยาบมาก เอานะฮะ ก็สำหรับ โอ บี บี เอ้ย โอ วี บี ห้าร้อยกล่องก็อย่างที่ว่ามานะฮะ ได้ไม่กี่ชิ้นได้ไปมา ก็ เผื่อแบบ อยากรู้นะว่า มีของแบบมีได้ของอะไรบ้างนะ ก็ระวังเสียใจนะฮะ แต่ ผมอาจจะเป็นคนโชคร้ายก็ได้ ใครจะไปรู้ อ่าก็สำหรับวันนี้นะ ก็จะพาไปชม เมืองหลักหน่อยดีกว่า ไปไปกลับเมือง เซ็ง ท่าไหนของเขา Element Shield อ๋อ พูม่าบวกเซฟตี้ โคตรโกง แม่งแล้วผมพลาดทำไมเซฟเมือง เฮ้ย <laughs> นี่ฮะ เมืองหลัก อ่า ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ขอบคุณโดน โดน ขอบคุณโดเนทนะครับ เดี๋ยวไปหาอีกสองพันนะ คือเขาไม่ได้ตั้งใจหาหรอกแม่งล่าบอส เนี่ยตัวเดียวกันเลยเนี่ย ของแม่ง ของมันโหด ของเรานี่ของยาจกนะ โอเคนะวันนี้ ก็ ความมันหลากหลายรูปแบบนะฮะ <laughs> ก็สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณมากครับ